สวัสดีค่ะ ชูมือขึ้นสองข้างสะบัดมือแรงๆอ่ะเอามือจับเอว เอามือจับไหล่ อ่ะแถวตรง ฟังคำสั่งดีๆนะคะ ถ้าครูเคาะหนึ่งครั้งให้เรากระโดดไปข้างหน้า ถ้าครูเคาะสองครั้งก็ให้กระโดดไปข้างหน้า สองครั้ง ถ้าครูเคาะรัวๆเราก็กระโดดไปรัวๆเลย ถ้าครูส่งสัญญาณให้หยุดเราก็ต้องหยุดอยู่กับที่เลย อ่ะ ขั้นตอนแรกคุณครูจะให้เราทุกคนแปลงร่างกายเป็น อ่ะแปลงร่างเป็นกบทำยังไงอ่ะแปลงร่างเป็นกบกบฟังเสียงนะคะ กบพูดไม่ได้ อ่ะ กบฟังนะคะกบ เออแล้วก็เดินไปเดินรอบไป เดินรอบเป็นวง เจ็ด ลงอ่ะปรบมือให้ตัวเอง วันนี้คุณครู จะมา สอนเราในเรื่องการทำกระทง และส่วนประกอบต่างๆของกระทง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันลอยกระทงใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องส่วนประกอบต่างๆของกระทงกัน อ่ะก่อนเข้าสู่เนื้อหาเรามาท่องคำคล้องจองกัน อ่ะ อ่านตามครูก่อนแล้วค่อยอ่านพร้อมกันนะคะ กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งวางเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นฟ้า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง อ่าอ่านอีกรอบนะคะ มาอธิบายส่วนประกอบต่างๆของกระทงให้เราฟัง กระทง มีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบ เรารู้จักไหม อ่ะเราเคยทำกระทงหรือยัง เคยทำแล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของกระทงกันประกอบอันที่หนึ่งของกระทงก็คือ อะไรนี่ คุณครูจะให้เราสัมผัสดู
มันเหมือนกระดาษร้อยปอนด์นี้แม่
ส่งต่อไป ส่งต่อไป ให้เพื่อนจับ ต่อไปก็คือ อะไรนี่ อันนี้คือต้นกล้วยที่เราตัดออกมาแล้วนี่คือฐานกระทง คุณครูจะให้เราดูฐานกระทงซึ่งก็คือต้นกล้วยนั่นเองค่ะ เลื่อนไปเลื่อนมา
มันเป็นแข็งแข็ง
ค่ะเลื่อนไปเลย
ข้างในมันกรอบ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เราดูดอกไม้ที่เราจะมา
เป็นตาเกะค่ะ
ที่เราจะมาใส่กระทง ดอกไม้เราจับแรงได้ไหม เพราะดอกไม้มันจะช้ำเราก็ ต้องจับเบาๆใช่ไหมคะ
นี่
ต่อไปให้เพื่อนๆดู
พายุ มันนิ่มๆ
ใช่ดอกไม้มันก็นิ่ม
นี่ตรงนี้มัน
คือ
ไปต่อ
ใบเตยใบเตยเรามาทำเป็นดอกไม้ก็ได้ เรามาทำ
ของหวานก็ได้
ใบเตยมีประโยชน์หลายอย่างดมดูว่าใบเตยมันหอมไหมอ่ะส่งได้ดมดู
อร่อยมากเลย แกะใบเตยมัน
อ่ะเอามาเปลี่ยนมาฝั่งนี้ด้วย
ใบเตย เอาไม่นานนะ
ส่วนประกอบต่อไปของกระทงก็คือ อันนี้เรียกว่า
โอ้
ธูป
โอ้
อ่ะอันนี้คือธูปส่งไปให้เพื่อนดู
พูดน้ำหอม
อันนี้คือ
นี่
อันนี้คือ
อันนี้
เทียนอ่ะส่งไปให้เพื่อนดู ต่อไปคุณครูจะพาเราทำกระทง เป็นของห้องเราหนึ่งอัน ร่วมด้วยช่วยกันทำทำได้ไหมคะ ทำได้
ผมจะพัดจากใบเตย
โอเค เราจะมาแบ่งหน้าที่กันทำคนหนึ่งทำใบตอง
ผมจะทำใบเตยผมทำใบเตย
คนหนึ่งทำฐานกระทง
ผมทำใบเตย
แล้วเราก็จะมาประกอบใส่กัน
ผมจะทำแบบใบเตย
ให้เป็นกระทงของห้องเรา ก่อนที่เราจะทำกลีบกระทงได้ คุณครูจะมาสอนเราทำพับกลีบกระทงก่อน อันดับแรกเราก็ฉีกใบตองให้เท่ากัน
ทำไมไม่ใส่ลานี่ต้องพับ
ฉีกให้เท่ากัน
โอ้ย
อ่ะลองฉีกดูซิให้มันเท่า นี่เอามือกดลง เอามือกดลงให้มันเท่ากัน นี่แล้วเราก็เอานิ้วมือของเรากดไว้แล้วเราก็ดึงอ่าแค่นี้ อ่าฉีก
อันนี้อ่ะ
อ่าอันดับแรกนี่
หนูทำหนูไม่ได้ทำอะไรได้
เราจะพับ
หาตัวนี่ค่ะ
พับครึ่งใบตอง อ่าบีบบีบไว้นิดหน่อย
ให้มันเท่ากันเหรอ
ค่ะ แล้วเราพับด้านหนึ่งลง พับ
ผู้ขานี่ค่ะเสร็จแล้ว
อ่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนก่อนเพื่อนขาดเดี๋ยว
ใช่แบบนี้ไหมคะ
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้
ครูคะ
อ่าถูกต้อง
ครูคะคำถาม
ต่อไปนี่เราก็พับลงแบบนี้แล้วทั้งสองข้างเลย
หนูจะยับขวา เอ๊ะทำไมมันพับไปก่อนครูขอพับลงไป
นะก็อย่าไปเหยียบ
ครูครับได้แล้วครับครูคะ
อ่าพับลงสองข้างแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ ตรงข้ามเลยรับไม่เป็นค่ะ
นี่ใช่ไหม
มันแบบนี้เหรอ
พับเข้าหากัน มันจะเป็นสามเหลี่ยม
เป็น
อ่าพับตรงกลางเลยค่ะ
ครูคะทำไม่เป็นนะหนูก็ทำไม่เป็นครูก็ทำไม่
อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะตรงกลางเลยอีคิวใช่ถูกต้องอ่านี่มันก็จะได้แบบนี้ไหนของอีคิวโชว์ขึ้น
เป็นแล้ว ครูครูขา ครูขา
อ่า
หนู
ไปดูอีกรอบพับตรงกลาง ตรงกลาง
พักแล้วค่ะ
พับลงฝั่งหนึ่งทีละฝั่ง พับอีกฝั่งหนึ่งลงมันจะเป็นสามเหลี่ยม
ครูหนูทำหน้านี้ได้แต่หนูทำหน้านี้ไม่ได้
อ่าหนูก็พับอีกด้านหนึ่งลงไป ต่อ ไปเราก็จะมาประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน
ครูค่ะ
ก็มาวัดนี่วัดฐานกระทงของเรานี่ให้มัน
ไปอยู่เนี่ย
พอดีกันกับใบตอ
แม่บอก
ง เพื่อที่เราจะได้ตัดให้มันพอดีกับใบตอง
ครูค่ะมันคือน้ำอะไรอ่ะ ครูค่ะ
จะได้มา
เอาแล้วไงคะเสร็จแล้ว
ติดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันของเราใช่ไหม เอาไม้จิ้มฟันของเราปักปักไว้
เดี๋ยวแค่ใส่ไข่เบอร์ แล้วแค่ใส่ไข่เบอร์ไม่ได้ค่ะ
นี่เราก็จะเอาไม้จิ้มฟันของเราหักครึ่ง
มีเป็นสี่
แล้วก็ปักไว้
ครูครับผมก็ทำไม่เป็น
เพื่อไม่ให้มันหลุด
สี่ครูค่ะเรียกปาก
อ่า
ครูตาทำไม่เป็นผมก็อยากปาก
เราได้ฐานด้านบนแล้วเราก็ต้องเอาขอบมันด้วยใช่ไหม
โอ๊ยไม่ต้องมาเรียก
เอาขอบของมัน เราสามารถเอาใบตองหรือใบเตยก็ได้ก็ฉีกใบตองแล้วเราก็มาประกอบเข้า
แล้วก็แม่ ครู แม่ครูอะไร
อ่าลองอ่า
นะครูครับของผมก็
จับไว้ทีละฝั่งอ่ะเอาวางลงพื้นนี่เออแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเรา ปักไว้
ฮะ ฮะ
อ่าปักไว้
แม่ก็อยากไปทำนี้ได้
อ่าคนที่พับใบตองก็พับมาเลย
โอ๊ยทำนี้บ่ได้
พับใบตองเข้ามาเลย
ครูครับผมทำไม่ได้ เดี๋ยวเราสอน ภาษาสามเหลี่ยมเลย ทำไม่เป็น โอ้มันก็เป็นโอ้แม่ก็เป็นอันมันทำ
อ่าต่อไปมาทำของมันพอแล้วพอแล้วเออ
ครูครับครูครับทำไม่ได้ ครูครับผมจะครูครับไม่อยู่
อ่าทำด้วยกันเลย มา
พายุ เอาแม่
ไปเราจะมาตกแต่งกระทงช่วยกัน
เอาละเท่านี้นะคะ
อ่ามาทำตกแต่งช่วยเพื่อน ค่ะ นี่แล้วพี่เกสค่ะ สวยมากเล
เอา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 กิ๊บเอา
ย ใส่เออ
อุ้ยดอกอุ้ยดอกอันนี้สวย
สามปีก็ใส่ เอาไปโตเอาไปใส่ด้วยกัน เอาช่วยกันทำช่วยกัน
เดี๋ยวเราจับไว้ให้เดี๋ยวมันหัก เย็บเอาอาลีมันเอียง
อ่าทำช่วยกันทำช่วยกัน หลังจากที่เราทำกระทงกันเสร็จแล้ว เราก็จะได้รู้ว่าส่วนประกอบต่างๆของกระทง
ต้นกล้วย
มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ทำอะไรบ้าง
อ่ามาดูกระทงของเราที่เราช่วยกันทำสวยไหม องค์ประกอบกระทงของเรามีอะไรบ้างหนึ่ง
ไม่ต้อง
ใบตองสอง ต้นกล้วยสาม สี่ แล้วก็มี ค่ะมีต่างๆอยู่ในกระทงของเรา เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงด้วยกันนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เราทำกิจกรรมสร้างสรรค์สร้างสรรค์ ผลงานของเรา มีสามกิจกรรมที่คุณครูจะให้เราทำ หนึ่ง ระบายสี
เย้
รูป
เย้
กระทง เราจะใช้สีใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้ระบายสีนะคะ
ใช้สีเทียน
รูปกระทงของเรา
ใช้สีไม้
อ่ะ
สีไม้
กิจกรรมที่สอง จะเป็นการปั้นดินน้ำมันมาประกอบเป็นกระทงของเรา
ผมใช้สี
ต่อไป กิจกรรมกิจกรรมที่สามการ ปฏิรูปกระทงของเรา ปฏิก็คือการฉีกเอากระดาษใช่ไหมแล้วก็มาติด ติดนี่ติดกระทงของเรา ดอกไม้เราก็ใช้สี เป็นดอกไม้เราก็จะมาติดใส่ผลงานของเรา คุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เราเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งระบายสี กลุ่มนี้ ปั้นดินน้ำมัน
แต่ทำไม่ได้เลย
ติดลงไป
อะไรอ่ะ
สวยมากสวยมาก
เย้รับนะ ถังใหญ่
โอเค ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้เราไป เล่นกิจกรรมเสรี ก็คือการเล่นมุมต่างๆในห้องเรียนของเรา มุมต่างๆในห้องเรียนของเราก็มีหลากหลายมุมให้เราเล่น อย่างเช่นมุมนั้น
ของเล่น
ก็คือมุม เล่นอ่ะแล้วไปฝั่งนู้นนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ อันนี้คือมุมสร้างสรรค์ต่อไปตรงนั้น ใช่แล้วตรงนี้ก็คือมุมวิทยาศาสตร์จะมีหุ่นจำลอง อ่ะ ต่อไปอันนี้คือ มุมหนังสือ แล้วก็ จะมี มีตุ๊กตาเป็นมุมบทบาทสมมุติอยู่ข้างๆกันนะคะ อ่ะอยากไปเล่นหรือยัง อ่ะอยากไปแล้วกระโดดเยอะ แถวตรง ชูมือขึ้นสองข้างอ่ะสะบัดมือแรงๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงแถวตรง หมุนเอวสิ หนึ่ สองสามสี่ห้า
ชัดเจนใจดี
หก เจ็ด
แปด
แปดเก้าสิบ
สิบ
แถวตรงนี้คุณครูจะพามาเล่น
ไม้กัน
ขี่ม้าก้านกล้วย อุปกรณ์ที่เหลือจากเราทำกระทงใช่ไหม
ยายยายยาย
เราฉีกเอาใบตองไปทำกระทงแล้ว มันจะเหลือก้านก้านกล้วย
ของเล่นโบราณ
เรามาทำเอาเป็นหมา กติกาในการเล่นวันนี้ก็คือ เราจะแบ่งออกเป็น สองทีม ให้วิ่ง ม้าก้านกล้วย โดยคุณครูจะมีจุดให้เรา จุดสองจุดให้เราวิ่งปิ้ง ปิ้งเปรี้ยว
ไม่เก็บลูกบอล
ให้วิ่งปิ้งเปรี้ยวอ้อม
กระโดด
แล้วก็ไปส่งต่อม้าให้เพื่อน อ่า เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งให้เราเป็นสองทีมนะคะตอนก็คือม้าทีมละหนึ่งตัวอ่าหันหน้ามาฟัง
มีสังเฮ็ดมีสังเฮ็ด
โดยเราจะ
เมียน มีสังเฮ็ดมีสังเฮ็ด
ขี่ม้าแล้วก็วิ่งอ้อม marker ของเรา เพื่อไปส่งต่อม้าให้คนข้างหลัง
ไหวบอบอ
กลุ่มไหนวิ่งเสร็จก่อน
บอ
กลุ่มนั้นนั่งลงแล้วก็ร้องเฮ้ดังๆนะคะ อ่าไม่เป็นไรล้มก็ไม่เป็นไรอ่า
ฉันเห็นแล้ว อันนี้ดิเมื่อก่อนแถวนู้นมันมี
อย่าเพิ่งนะรอฟังสัญญาณก่อน
แต่มัน
กลุ่มนั้นก็วิ่งอ้อมไปฝั่งโน้น กลุ่มนี้ก็จะวิ่งอ้อมมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ไปอ้อม marker เรา นี่ อ่า คุณครูจะทำให้เป็นตัวอย่าง
เฮ้ย
นี่อ่า สมมติว่าเราอยู่ฝั่งนี้เราก็จับม้าของเราแล้วก็วิ่ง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 อ้อมมาอ้อมอ้อมอ้อม
พี่จับ
อ้อมมาแล้ว เราก็มาส่งม้าให้คนข้างหลัง ส่งม้าให้คนข้างหลัง คนข้างหลังก็วิ่งต่อไป เข้าที่
แล้วเข้าไปเข้า
ระวัง ไป
ไปไป
เอาเร็ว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 โอเค เอาไอ้นี่เร็วเร็วเร็วทับทิมทับทิม เออไปไปไอ้นี่ไปต่อหลังเพื่อนไปต่อหลังเพื่อน
ไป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  ไป
ไปต่อหลังไปต่อหลังไปต่อหลัง
ไปไป
เอาพี่พี่เกเร็ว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 
หนู
นู่นนู่นบอกสองคน
เฮ้ยหนูหนูดิ
เอาไปที่เราไปไปไปเอาไป ไป
มันเป็นหลัง
ไปต่อข้างหลังไปต่อข้างหลัง เอาเร็ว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 คุณฟ้าแล้วไปให้เพื่อน ไปให้เพื่อนเถอะ เอาคนต่อไป ใครละคนต่อไปเร็ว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  ใครดิอ้าวมาลีไปมาลีไป ไปเร็วเร็วมาลีไปไปเอามาที่เราฟังนั้นเร็วเร็วเร็ว วิ่ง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 อ้อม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 เร็ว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 ส่งให้เพื่อน เอาไปส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน เอาวิ่ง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 อ้อมอ้อมอ้อม เอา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  สนุกไหมคะวันนี้
สนุก
เดี๋ยววันหลังคุณครูจะพาเล่นอีก มองเห็นคุณครูไหมคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะพามาเล่นเกม เกมนี้ไม่ใช่เกมสนุกเกมนี้เป็นเกมเพื่อการศึกษาของเรา อ่าโดยคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เราสามกลุ่ม เพราะว่าคุณครูมีสามเกมให้เราเล่น เกมแรกเป็นเกมที่คุณครูหามาใหม่ ในวันนี้ เกมแรกที่คุณครูจะให้เราเล่นก็คือ เกมเรียงลำดับภาพ แครี่แครี่เรียงลำดับภาพจากเล็กไปหาใหญ่ มันจะมีภาพที่ใหญ่ที่สุดกับภาพที่เล็กที่สุดเรียงเรียงเรียงขึ้นไปจากเล็กๆขึ้นไปหาใหญ่เริ่มเพิ่มเลย นี่คือเกมใหม่ที่ครูเอามา อ่ะต่อไปอีกสองกลุ่มก็คือเกม ต่อจิ๊กซอว์แล้วเคยต่อหรือยังคะ เคยยัง เคยต่อหรือยังคะ เคยต่อแล้วเราก็จะต่ออีกต่อภาพให้มันสมบูรณ์แบบนะคะ อ่าต่อไป เกมที่สามที่มีตาเกมจับคู่ภาพกับเงาเคยหรือยังคะ อ่าวันนี้เราก็จะมาจับคู่ภาพกับเงาเป็นเรื่องราวของวันลอยกระทงนะคะ อยากเล่นหรือยังคะ อ่าเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่ม เล่นเสร็จแล้วเราก็หมุนเวียนกันเล่นนะคะ อ่าเวลาเราเล่นเราจะทะเลาะกันไหม เราจะตีเพื่อนไหม เราจะส่งเสียงดังไหมคะ ไม่ส่งเสียงดังไม่ทะเลาะกันทำได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราแบ่งเป็นสามกลุ่มเลย กลุ่มไหนเสร็จแล้วเราก็หมุนกันเล่นนะคะแล้วก็เปลี่ยนกัน อ่าต่อค่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง โอเค ไหน ไหน ว้าว โอเค เก่งมากเลย